They can the city, they can the city.
บารมีพ่อแม่เนี่ยมันเป็นภาระหนักอึ้งสำหรับลูกสำหรับหลานเหมือนกันนะ
ลูกพูดกับพี่ค่ะว่ามามีเป็นลูกมามีกับ daddy เนี่ย ไม่ง่ายเลย ทุกอย่างที่มองย้อนกลับไปเนี่ย พี่ถือว่าพี่ ได้กำไรชีวิตนะ
ผมขอ 5 เพลงที่คุณนันทิดารู้สึกว่ามันสำคัญและมีความหมายในชีวิตสดๆกันตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นครับ 5 เพลงถ้าพี่ตู่จะมอบให้แก่ Next and the City เพลงแรกนึกถึงเพลงอะไรครับ
เอาตั้งแต่เริ่มแรกพี่ก่อนละกันที่บอกว่าทำไมนะ Dad ถึงให้เราเรียนร้องเพลงคุณแม่ถึงให้เราสนับสนุนเราอย่างนี้ ก็คือ keep on singing
เพลงนี้
ใช่มี ความหมายกับพี่มากใช่
Keep on Singing นะโอเคเพลงแรกนะครับมา
อือฮึ
เย้วู
Yeah
้ เฮ้เฮ้เฮ้
Hey
ฮ่าเฮ้วู้ Next and the City
I don't remember Mama. She died when I was born. We living on the one-room shanty, and Daddy tried to make it a home. When I was only 6 years old, started singing in the street, and people wouldn't throw me penny, and Daddy's always make ends meet.
Oh yeah yeah.
He said, keep on singing, don't stop singing, you gotta be a star someday. You're gonna have a lot of people happy when they come to hear you play.
Hey hey.
He said, keep on singing, keep the bells ringing, keep the music from town to town.
Woo.
There's not enough love in this whole world, so spread the songs around. He said, keep on singing, don't stop singing, you're gonna be a star someday. You're gonna have a lot of happy when they come you hear you play. He said, keep on singing, keep the bells ringing, keep the music from town to town. There's not enough loving this whole world, so spread the song around.
เย้ วู้ฮู้
Jasmine
เพลงที่สองครับ
Wind Beneath My Wings
เชื่อไหมพออยู่ใน lighting แบบนี้แล้วพี่ตู่คุยกับผมออกไมค์เนี่ยเหมือนผมได้ดูคอนเสิร์ตนันทิดาแบบ exclusive คนเดียวอ่ะ เอ๊ วู้ฮู้
ฉันเคยชมภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยใช่ไหมเป็นเพลงที่อยู่ในซาวด์แทร็กในภาพยนตร์เรื่อง Beaches เหมือนกัน It must have been cold there in my shadow to never have sunlight on your face. You were content to let me shine. You always walked a step behind. So I was the one with all the glory, while you were the one with all the strength. Beautiful face without a name for so long. Beautiful smile to hide the pain. Did you ever know that you're my hero? And everything I wish I could be. I can fly higher than an eagle. You are the wind beneath my wings. You are the wind beneath my wings.
วู้
You. You. Thank that for you, the wind beneath my wings.
<laughs> เพลงที่สามครับเพลงที่สาม
ต่อไปเพลงที่3มันช่วงยุคที่เราเข้ามาอยู่ในเพลงเอาตามลำดับปีเลยดีกว่านะจำกันไว้ด้วยกัน
จำกันมาได้การนี้เป็นก็อย่างที่คุณนันทิดาเล่าให้ฟังว่าเพลงนี้นี่ ถือว่าเป็นตำนานนะ
ตำนานแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ทำให้ คนได้รู้จักนันทิดามากขึ้น
มาเลย
รู้จักเหรอ เฮ้
ได้ดีมีเงิ
มีเงินมีเงิน
น แม้ทำเป็นเดินบ่ฮู้จักกัน
บ่ฮู้จักกัน
ไผห้องก็บ่หัน
เฮ้เฮ้
บ่ฮู้จักกันแล้วกาแล้วกาว่า ได้ดีมีเงินไปอ่องไปเอิ้นบ่อู้บ่จา อู้กำบ่ได้กาหรือเกรงไปว่าเปิ้นจะรู้ว่าอยู่ไหน
เฮ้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 
จำกันบ่ได้กา
จำกันบ่ได้กา
หรือจำกันบ่ได้
จำกันบ่ได้
จำกันบ่ได้กา
จำกันบ่ได้กา
หรือจำกันบ่ได้ The next show จำกันบ่ได้กา
จำกันบ่ได้กา
หรือจำกันบ่ได้
<laughs>
Oh yeah จำกันบ่ได้กา หรือจำกันบ่ได้Yeah
วู้ฮู
ว้าว้
ทนไม่ไหวต้องลุกเต้นโอ้โหเพลงนี้นั่งฟังเฉยๆทนไม่ได้
เป็นภาษาที่น่ารักมากนะ
เพลงที่สี่ครับคุณอนิดาเพลงที่สี่เพลงที่สี่
เพลงที่สี่จำได้เหรอ นี่ก็จำได้หมดเลยเพลงของนันทิดาทั้งหมดเนี่ยเก่งจริงเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่รักมากสำหรับเพลงที่เนี่ยป่านนี้
ฮะ
ขอเริ่มเพลงนี้ก่อนนะคะ นี่พี่นึกถึงหน้าพี่เต๋อเลยนะเนี่ย คิดถึง มองเห็นดวงดาว ส่องอยู่เต็มฟ้า ลมหนาวโชยมา จากที่แสนไกล อยู่ไกลกันเหลือเกินคิดถึง จะขาดใจ ไม่รู้นานเท่าไร ถึงจะพบกัน ความเหงามาทำให้ต้องชอกช้ำลมหนาวยิ่งทำให้ยิ่งร้าวราน เคยใกล้ชิดอยู่ทั้งรัก ทั้งผูกพัน จากกันนานๆจะเป็นยังไง ป่านนี้ เธอจะอยู่ไหนป่านนี้จะเป็นอย่างไร จะมีใคร ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้ คงจะนอนนะป่านนี้ คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาว บอกว่าฉันยัง ห่วง เธอ วันนี้เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างนะคะ <coughs> ฟังเพลงนี้ไม่มีใคร เพราะรู้ว่าเพลงนี้มีคนชอบเพลงนี้มาก คือ
ผมจะบอกว่าในทุกเพลงของคุณนันทิดาเนี่ยไม่มีใครเพลงที่ผมชอบที่สุดเลย
ใช่
ตั้งแต่ตอนทำอัลบั้ม Theater แล้วก็เพลงนึกถึงนันทิดา แก้วบัวสายต้องนึกถึงเพลงนี้ก่อนนะครับ
ไปร้องใกล้ๆเลยได้ไหมเนี่ย
โอเคครับมา
มา เป็นเพลงที่พี่กลัวมากนะเพลงนี้เวลาที่ หลายๆคนอยากให้ พี่ร้องเพลงนี้ เหลือทิ้งไว้ เพียงแต่ความหลัง กับชีวิต ที่อ้างว้างเดียวดาย เคว้งคว้างและทุกข์ทนสับสน จนไร้จุดหมาย ไม่มีคน ไม่มีใคร เหลือทิ้งไว้ เพียงแต่ตัวฉัน อยู่กับความฝันที่ต้องพังทลาย ฝันไว้ซะสวยงามแต่แล้วมันก็ผ่านไป ผ่านไปเหมือนสายลม ที่ไร้ร่องรอย ไม่มีใคร ไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกลับเลื่อนลอย ได้แต่รอคอย คนที่จากไป นั่งมองเงามองยังเหงาใจก็ไม่รู้ว่านานอีกเท่าไร กว่าสิ่งที่เสียไป จะกลับมา อาจเป็นเช่นนี้ไป ตลอด กาล
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดโอเคฟิน
ฟินเพราะณวันนี้มีความรู้สึกว่ากลายเป็นเพลงที่ใช่จริงๆอย่างที่พี่เต๋อบอก
หมดคำถามหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณที่ร่วมสนทนาครับขอบคุณมากครับตู่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ที่สุดค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ได้รู้จักกันสิ่งหนึ่งที่ผมมักสัมผัสได้เสมอยามที่เธอไปปรากฏตัวตามสถานที่ต่างๆนั่นก็คือความสง่างามที่ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ท่วงท่าหรือรูปลักษณ์ภายนอกแต่รวมไปถึงความสามารถและการวางตัวที่สะท้อนให้เห็นถึงความคิดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเธอก็ยังรักษาความเป็นตัวของตัวเองและรักษาคุณภาพของความเป็นศิลปินที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็น DIVA ไว้ได้เป็นอย่างดีและนี่คือทั้งหมดของผู้หญิงคนนี้นันทิดา แก้วบัวสาย สวัสดีครับ แอบถ่ายตอนใส่รองเท้าด้วย
ไม่มีใครไม่เหลือใครสิ่งที่คว้าไปมันกลับเลือนลอยโอเคไหมนะ มาถ่ายกับมามีป่ะครับมาสิลูกมา มาถ่ายกับมามีไหมลูก
ประมาณนี้ครับ เชิญเสด็จ
Naked City.